ตำนานดอกเดซี่ในยุคโรมัน ในตำนานโรมันโบราณ ดอกเดซี่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวของนางไม้เบลลิเดส เรื่องเล่ามีอยู่ว่านางไม้เบลลิเดสกำลังเต้นรำอยู่กับเพื่อนๆของเธอที่ชายป่า และได้ไปสะดุดตาเทพเวอร์ทัมนัส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งฤดูกาลและสวนผลไม้ ด้วยความไม่ต้องการถูกรบกวน และต้องการรักษาความบริสุทธิ์ของตนไว้ นางไม้เบลลิเดสจึงได้แปลงร่างของตัวเองให้กลายเป็นดอกเดซี่ บางตำนานระบุว่าเป็นดอกเบลลิส ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของดอกเดซี่บางชนิด เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตามจากเทพเวอร์ทัมนัส จากตำนานนี้เอง ดอกเดซี่จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสา สะท้อนถึงความบริสุทธิ์ของนางไม้ที่พยายามหลีกหนี ความบริสุทธิ์ ความมุ่งมั่นที่จะรักษากายและใจให้บริสุทธิ์ การปกป้องตนเอง และการเปลี่ยนแปลง ก็คือการที่นางไม้แปลงร่างเพื่อปกป้องตนเอง นอกจากตำนานนี้แล้ว ดอกเดซี่ยังถูกนำมาใช้ในทางการแพทย์ในสมัยโรมันโบราณด้วย แพทย์ชาวโรมันมักใช้ดอกเดซี่เป็นสมุนไพรในการรักษาบาดแผล และทหารโรมันก็มักพกประคบดอกเดซี่ติดตัวไปในสนามรบเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ แสดงให้เห็นว่าดอกเดซี่ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางตำนานเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของชาวโรมันอีกด้วย